สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาหกหกนะครับ จากที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามกันนะฮะหลายท่านว่าเอ่อไอ้เจ้าตัว มะม่วงต้นใหญ่นะครับที่เสียบยอดไปแล้วนะฮะเมื่อเลี้ยงไปสักปีสองปีเนี่ยเอ่อเวลามีลมแรงๆเนี่ยเขาจะหักไหมนะครับ ไอ้จุดที่เสียบเนี่ยฮะมันจะเปราะไหมมันจะฉีกง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้มีตัวอย่างให้ดูกันนะฮะอันนี้เป็นต้นมะม่วงที่เสียบยอดมะม่วงแฟนซีไว้แล้วหนึ่งปีนะครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นต้นที่เราตัดแต่ง หนักไว้นะครับให้เตี้ยนะฮะก็อันนี้สูงประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ ต่อมันนะนะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูแผลนะครับอันนี้เป็นแผลที่เราเสียบยอดไว้ แล้วก็ เลี้ยงมาประมาณหนึ่งปีนะครับเนี่ยฮะแผลก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ก็คือว่าไอ้จุดที่เนี่ยจุดที่เชื่อมเนี่ยมันแข็งแรงมากนะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือหนึ่งปีนะครับดูสังเกตเวลาโยกนะครับเนี่ย ไอ้ตรงที่เชื่อมเนี่ยไม่มีโยกนะครับเนี่ยเนี่ย ไม่มีโยกนะฮะคือถ้าลมแรงจริงๆจะฉีกก็ฉีก ฉีกที่โคนนี้เลยนะครับ เนี่ยแต่ไอ้ตรงที่เนี่ยดูดูนะครับเนี่ย แล้วก็แผลก็จะสนิทนะครับ สนิทแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะแต่ก็มีรอยนะครับมีรอยเอ่อจุดต่ออยู่นะฮะเนี่ย แข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ ไอ้ตรงที่หักเนี่ยไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตรงที่เสียบเนี่ยไม่ฉีกแน่นอนนะครับ ถ้าเลี้ยงไปหนึ่งปีนะสำหรับต้นใหญ่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมไปให้ดูว่าสองปีเป็นยังไงนะครับโอเค นี่นะครับสำหรับต้นนี้เป็นแผลสองปีนะครับอ่าต้นนี้เสียบไว้เก้าสายพันธุ์นะฮะอันนี้เป็นอ่าสายพันธุ์ที่เสียบ ไว้ ก็คือเบาใต้นะฮะนี่ฮะอันนี้คือคือรอยเสียบนะครับเป็นการเสียบริมนะฮะนี่สองยอดนี้นะครับนี่ นี่ดูนะครับกิ่งเนี่ยก็จะประสานกันเป็นเนื้อเดียวเลยนะก็จะแข็งแรงนะฮะตรงโคนเนี่ยจะอวบใหญ่แล้วก็ค่อยๆเรียวเล็กไปนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนเอ่อกิ่งมะม่วงปกติเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องกลัว สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเสียบ ยอดนะครับแล้วก็เลี้ยง ก็อาจจะกังวลใจนะฮะถ้าหากไม่รู้นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะฮะนี่ อันนี้คือสองยอดที่เสียบนะฮะมีร่องรอย นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะแข็งแรงแน่นอนครับโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ใครอยากรู้ข่าวสารอะไรใหม่ๆดีๆที่เราอัพคลิปไปก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ